ปีชาครับ
ปีชา
ปีชาสุขชัย
ค่ะ ที่อยู่ล่ะค่ะ บ้านอยู่ไส
อยู่บ้านนาไหใหญ่
ค่ะอำเภอเลิงหรืออำเภอเสนาง
อำเภอเสนา
เสนางคณิคมจังหวัด
อำนาจ อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญค่ะ เลี้ยงควายจักโตค่ะอ้าย
สิบห้าตัว
อุ้ย คือหลายแท้อยู่ไสหมด
อันเลี้ยงบ่ทันไล่มาลูกชายไปไล่มาอยู่
อ๋อยังไรมาไปเลี้ยงอยู่ไสค่ะ
ทุ่งนาที่แล้วใช้
อยู่ทกหน้าสิบห้าโต เป็นควายพันธุ์หมดบ่ค่ะ
ควายพันธุ์เหมิด
อืม มีโตจะเปิดราคาบ่ค่ะอ้าย
เปิดครับเปิด
เปิด
เปิดทั้งสองตัวนี่
ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งที่ละโตเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ
อ้ายอ้ายเลี้ยงควายมาจักปีล่ะ
เลี้ยงมานี่ก็สิบกว่าปีแล้วแต่ว่าหั้งขายไปเรื่อยมันบ่มีตัวสิเอาไว้มีผู้แบ่งก็ขาย
อ๋อค่ะ เริ่ม ค่ะ เริ่มแรกนี่เลี้ยงเลี้ยงจังใดก่อนเริ่มเริ่ม
เลี้ยงสายเพชรอุดรก่อนมักว่ามันเลี้ยงง่าย
เลี้ยงเพชรอุดรก็คือ
ครับ
ลูกมันบ่ค่ะ
ครับไปซื้อน้ำเชื้อมาผสมเอา
อ๋อ ไปซื้อน้ำเชื้อมาผสมก็ได้ตัวนี้แม่นบ่ค่ะตัวนี้
บ่ครับหลายตัวแล้วผ่านมาแล้วแต่ว่าหั้งติดตามมาตลอด
อ๋อ
มักพันธุ์นี้
ค่ะค่ะ ก็ซื้อไปไปผสมและขายไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆบ่ค่ะแพงบ่ค่ะ
ครับซื้อมาแหน่แต่ว่ามักสายพันธุ์พันธุ์อุดรเลี้ยงง่าย
อืม แพงบ่ค่ะ ขายไป
ก็แต่กี้ก็บ่แพงมันตัวละแสนกว่าแต่กี้
อืมค่ะ
แต่กี้พ.ศ.
ยี่สิบ
ห้าเจ็ดห้าแปด
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอเบิ่งเนาะ เปิดประตูเปิดราคาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คือมักสายเพชรอุดรค่ะ
โอ้มักมันมันหน้าใหญ่
อืม
มันเลี้ยงง่ายครับ
ค่ะเลี้ยงง่ายกินเก่ง
แข้งขามันใหญ่
ค่ะ กินเก่ง มีสายเพชรอุดรอยู่จักโตค่ะอยู่นี่
มีสามตัวตัวพ่อพันธุ์กับควายแม่ครับ
พ่อพันธุ์อยู่
กับเผือก
พ่อพันธุ์นี่ยังบ่มาเด้เนาะค่ะเนาะ
ครับยังบ่มา
ไอเป็นเป็นสายใดค่ะ เป็นหมายหมายถึงว่า
เพชรอุดร
เพชรอุดรนี่เป็น เป็น
โดยตรงเลยครับ
โดยตรงเป็นลูกเพชรอุดร
ครับ
ค่ะแม่หยังค่ะ
มันก็ซื้อมาครับ
อ๋อแม่ซื้อมาแม่บ้านๆนี่บ่ค่ะแม่แม่
บ่รู้แม่มันแต่ผมซื้อพ่อมันมาเข้าเพชรอุดรมาครับ
อ๋อค่ะ ซื้อเพชรอุดรมาสม สมแม่พื้นบ้าน
บ่ครับซื้อตัวมันมาเลยเป็นพ่อพันธุ์เลย
ซื้อลูกเพชรอุดรมา
ครับ
ค่ะแล้วมาผสม
บ่ครับเออแม่น
อ๋อนี่นี่ลูกเพชรอุดรอยู่นี่แม่นบ่ค่ะ
ครับเอามาผสมนี่ล่ะที่เขาแจมผสมนี่ล่ะ
อ๋อค่ะค่ะมารับจ้างสม
มารับจ้างสมของ ไทบ้าน
อ้ายแนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่อหยังค่ะ
ชื่อแป้วครับ
ชื่อแป้วบ้านอยู่บ้านใดค่ะ
ครับ อยู่อยู่ยโสครับ
อยู่ยโส
ครับ
เอาเอาควายมาสมบ่ค่ะ
มาครับ มาสมนำอ้าย
ควายสายใดเนาะ
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรนี่ควายแม่เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ แต่ว่ามันเป็นลูกหลานของมันนั่นล่ะ
ลูกของเพชรอุดร
เป็น ครับ
อันนี้เป็นหลานแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับเป็นอันนี้แล้ว แต่ว่าตัวนี้เป็นลูกของเพชรอุดรที่มาสม
คิดว่าจะ อ๋อค่ะ
ครับ ตัวนี้
เอ้า หลานของเพชรอุดร
แม่นครับ
ตัวแม่มาผสมกับลูกของเพชรอุดรตัวแม่
ครับ ตัว ตัวเถิก
อ๋อค่ะ อ้ายคืออยากมาสมไอ้เพชรอุดรนำกัน
เพราะว่าตัวนี้มันให้ผลงานดีครับ
อ๋อ ตัวนี้ให้ผลงานดี
ครับ
อันนี้ก็บ่บ่ย้านเลือดชิดกันบ่ค่ะ
บ่น่าจะชิดนะครับ มันอันนี้อยู่
บ่อ๋อมันรุ่นหลานรุ่นหยังแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับมันผ่ามาหลายอันนี้อยู่
อ๋อ มักสายเพชรอุดรบ่ค่ะ
แม่นครับมักตัวนี้ครับ
อืม
มาสมหลายตัวแล้วครับ
เอามาสมหลายตัวแล้วลูกหลานให้ให้ลูกหลานดีบ่ค่ะ
แม่นครับ ให้ดี
แม่นให้ดีท่าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าท่าเบิ่งนำกัน
ครับ
ค่ะ ตัวแรกตัวแรกซื้อหยังค่ะอ้าย
คือน้องไข่มุกครับ
น้องไข่มุกสูงเท่าใดค่ะ
ร้อยสเก็ต
ร้อยยี่สิบเจ็ดอายุกี่ปี
สิบเดือนพอดีครับ
อ๋อสิบเดือนยังบ่ถึงปี
ครับ
น้องไข่มุกเป็นสายใดค่ะ
สายดาวเหนือสายเพชรอุดรครับเพชรอุดร
หมายถึงแม่แม่เพิ่น
แม่เพิ่นนี่เป็นลูกกัน แม่เพิ่นนี่เป็นควายไทยใหญ่เป็นควายเผือก
อ๋อควายเผือกไทยไง
ครับแต่ว่าหั้งได้ลูกออกมาเป็นลูกอันดอนทอแม่มันดอน
ค่ะพ่อเพิ่นเป็นดาวเหนือแม่เพิ่นเป็นควายดอนสายไทยใหญ่เนาะค่ะเนาะค่ะเราจะเปิดราคาเท่าใดราคา
ไทยใหญ่ น้องไข่มุกจะได้สองแสน
อ๋อสองแสนค่ะต่อราคาได้บ่ค่ะสองแสน
อันก็คุยกันได้
คุยกันได้เนาะค่ะเนาะเบอร์โทรล่ะค่ะ
เบอร์โทรยังเปรี้ยว
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเธอจังเอาเนาะค่ะเนาะย่างให้เบิ่งได้บ่ค่ะ
ได้ครับได้หูอยู่
ย่างให้เบิ่งเลี้ยงง่ายอยู่บ่ค่ะ
เลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่าย
เลี้ยงง่ายกินง่ายเจ้าเนื้อเนาะ
เจ้าเนื้อกล้วยหมู
น่ารักเนาะน่ารักศูนย์หกสองหนึ่งสองหนึ่งเก้าเจ็ดสี่สองน้องไข่มุกเด้อค่ะเดี๋ยวเบิ่งรอบๆเบิ่งเพิ่นย่างดูอ้ายเอาเพิ่นย่างดูล่ะค่ะเพิ่นอ้าวอ้าวขี้แง <laughs> <laughs> อ๋อ ค่ะค่ะ อืม อ่ะย่างแล้ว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 ย่างเชือดก้น เชือดหัว อ่าย่างแล้ว ค่ะ อืม
นะ
ลูกดาวเหนือ แม่พื้นบ้าน ควายเผือกพื้นบ้านนะคะหน้าตาด
ง่ายพวกี เจ้าเนื้อ
เจ้าเนื้อ
มักมักอ้วน
ค่ะ เจ้าเนื้อ ควายอ้วน ควายพันธุ์เนาะค่ะเนาะปานหมูเนาะ
ปานหมู
ค่ะ อันนี้แม่หยังค่ะ ซื้อเพิ่น
แม่นี่ครับบ่แม่งามตาแม่นี่
ค่ะ แม่งามตา เป็นพ่อ พ่อเป็นใครคะ
เพชรอุดร
พ่อเป็นพ่อเพชรอุดร แม่เป็นสายไหนคะ
แม่มันนั่นเป็นปานสุรินทร์
ปานสุรินทร์ ตัวนี้เป็นพ่อ คุณพ่อลูกของคุณพ่อเพชรอุดร คุณแม่สายปานสุรินทร์เนาะ ค่ะ สูงเท่าใดค่ะไอ้
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบกว่า
ห้าสิบบวกก็ดี
ห้าสิบบวกพอดี
เปรี้ยวเปรี้ยวจับไปเปรี้ยวจับเปรี้ยวตัวนั้นตัวนั้น
ค่ะ อืม
เออ เจ้านั่นล่ะจับ
ค่ะ งามบ่งามงามบ่ค่ะอ้ายงามตรงไหน
งามมามันหน้าตางาม
อืม
มัน
หน้าตาดี
อ่าง
ค่ะ
เลือก
เลิก อืม ค่ะ
หน้างามเขางาม
ค่ะ
เจ้าเนื้อควายพวกนี้สายพวกนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงง่ายกินเก่ง
ค่ะกินเก่ง อ่ะเปิดราคาเท่าใดค่ะ
ว่าจะได้สี่แสนนี่
สี่แสนปานสุรินทร์กับเพชรอุดร
ท้อง ท้องเก้าเจริญ
กำลังท้องกี่เดือน
สิบเดือนแล้ว
ท้องสิบเดือน ในท้องมีเก้าเจริญตัวผู้หรือตัวแม่ค่ะในท้องเศร้าหรอบ่
จะได้ว่าผู้หูแล้ว
อ๋อ <laughs> ขายขายโคมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ว่าจะได้สิบเดือนแล้ว ครับ
เท่าใดก็ค่ะ
เปิดสี่แสนเมียนี่
เปิดสี่แสนนะคะย่างย่างย่างให้เบิ่งด้วยล่ะค่ะ เอายังกำลังอึอยู่กำลังอึอยู่สี่แสนนะคะ
มีใบมีแบบใบ
ค่ะมี
ด้วยมี
มีใบผสมด้วย
เอาต้นมะโซ่นี่เปรี้ยวใบ
ค่ะ
ดาวเหนือนี่ยกเบิ่งเนี่ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ มันดอน
สายพันธุ์มันมันค่อยใหญ่
สายอ๋อค่ะ มักสายเพชรอุดร ค่ะ ไป แต่ก่อนบ่บ่เห็นงัวเนี่ยควายใหญ่ปานนี้
คนเล่นคนเล่นงัวตะกี้
ค่ะ
มาเพชรดอนมา
มันก็ไปไปโชว์อยู่ปะไอประกวดงัวเนาะ
มันมาสี่เก้าเอ้ยมันมาแม่นสี่เก้าครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันดังช่วงสี่เก้าได้ตอนมา
ค่ะ
ผมผมจำได้อยู่
ประกวดได้รางวัลสี่ห้า
แดงอำสร้างเลย
เจ้าของเพิ่นก็ว่ามันเชื่องมันเลี้ยงง่ายกินเก่ง มันน่าฮักนิสัยดี บ่บ่ค่ะ ของตีเล็กฟาร์มค่ะ ก็เห็นอยู่เห็นแบบก็เห็นโตมันอยู่ค่ะ อยู่เลิงเนาะ ค่ะ ตีเล็กฟาร์มเป็นคนรีดน้ำเชื้อ เพิ่นขายบ่ค่อยออก เพิ่นรีดน้ำเชื้อพอแล้วเพิ่นก็ขายขายโตไปค่ะ แม่นค่ะร้อยละร้อยสองร้อยมันขายยาก คนเล่นแต่งัวสมัยก่อนเนี่ย ค่ะ อ่า ลงสปาอาบน้ำก่อนขึ้นไปนอน สปา สปาซะก่อนจะไปนอน